อ้าแม่ก็บ่ได้สนใจกับลูก ป้าบอกเลยให้คอยจมงัว เจ้าและโจม เฮ้ยเฮ้ย
จมขึ้น
บ้าบอกเลยจมขึ้นเจ้า
จมขึ้นกันมา
ไปลูกไป ย่างลูก
อะไรมา
ไป ลูก มันหนักเลยเอ้ยเอ้ยบอกให้ก็จมเฮ้ย ไปไป มันบ่ได้ตามันทันได้เห็นหุ่ง
นี่เอามาสิเอามาสิ
จะว่ามันจักโลน
ไปมาสิ
เฮ้ยเฮ้ย มาพี่มาพี่ มามามา โบจูงโบโบอู้เมื่อบ่ได้เออแหละอู้เมื่อ
แม่บุชนแม่น่ะอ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 ่ะ
โบนะมันบ่เมื่อมันบ่ไปอู้เมื่อเอามากระเจสิถือ เจ้าของอู้
แม่มันก็บุชนนะ
อู้ไปแหละอู้เออ เอาสิเอะเอะเอะจะมาก็บอกแลนใจอยู่บ่ แม่มันบ่ได้สนใจเห็นบ่แม่มันบ่ได้วน
นักว่า
นักยังว่าข่อยจัง ไปลูกไปลูกไป มันยังบ่แข็งแรงคืองัวยามมันดีเห็นในแถวโจยังอุ้มไปส่ง
มันยังบ่ได้ อุ้มไม่ส่งซะ
อุ้มไปส่งอยู่เฮือน
มันยังจับบ่ได้
อืม มันหาก็ออกยังวะขอลงมามันยังเปียกอยู่
ไปไปไป
ไปลูกไปเมื่อปะ
อุ้มดูบีไป
นะขอไปอย่าอุ้มนะ
แม่แล้วก็บ่ได้สน
อืมมันก็ไปถ่ายอยู่หันแหล้วหัวไปทันใดใคร ไปไปเมื่อเมื่อ
มันเจ็บ
เอามันถึงขั้นหน้านี่ขั้นใหญ่ๆนี่ก็เดี๋ยวแหละ ค่อยป่ะมันเลียยัง บ่ว่างัวบ่ว่าเพราะว่างัวนี่มันสิบ่งัวมันสิบ่เลียงัวดำมันสิบ่เลียตัวงัวลูกลูกลูกคนอื่นเนาะลูกตัวอื่นหั่นนะ แต่มันเลียยังวะมันเลียยัง
อะไรบักเขือนี่นี่เอาไว้
บ่
นี่ยัดหมา
ไปดูปะเมื่อเมื่อ
เห็นไหม
มือมือไป
ย่างย่างย่าง
โอ้ โอ้งัวมือ อยู่ว่าอยู่ว่าควันจะได้นี่
กัดแขน มันอยู่อีไหลโอ้ย
ฮัลโหล
แม่ก็บริสุทธิ์นะ
มันบ่อยากให้ลูกมันกินหอนม
หลุดมา
ไปมามา
หลุดมาส่งซ้ำ
ห้องก็แล้วก็แล้วก็แล้วห้องแต่ลงหน้าผมไปยังบ่ได้ยินไปห้องอยู่ข้างน้องกับบ่ได้ยินห้องไปอีกก็บ่ได้ยินหัวเขาว่า เจ้าว่าเจ้าคอยคิดว่าห้องว่าเจ้าของท่านมา ในใจฮะ มันก็ถาสลองสลองอยู่ได้ คันแม่มันพายางมันก็สิยางอยู่อันนี้ฮะ ปักเสื้อก็มึงไปเด้อ บ้า
เอาของมึง
บ่เห็นตอนออกซ้ำ
อย่ามาจีบ
เอานี่เอา
โอ้
ลูกลูก
ยนะ โอ้ยคอยปงมึงยัง มันยังบ่หันเห็นอะ
เอามันหักก็โอ้
เกะตีนมันก็บ่ได้เกะนะ
ก็บ่แก่จ้ะ มันไปอยู่กับแม่มันสิบ่ให้แก่อันดิ
ดินมันแห้งเลย ไปกูแดดนี่
มันบ่ย่างซ้ำนะไปลูกไปย่างย่าง บ่ย่างลืมบ่ได้เอาล้อมาใส่เนาะ <laughs> เอาโอ้มันหนักดิ
มันตกแข่งเนี่ยแข่งนั่น
โอ้บ่
โอ้นี่ล่ะนี่ จมเด้อ
เสือเปื้อนบ่ได้เสือ ไปไป เปื้อนเปื้อนเปื้อน
มันกันเนาะ
แม่ก็บ่สนใจกับลูกเฮ้ย ตายแล้วเนี่ยนี่ บ่ได้เบามาจากโลเนี่ย ไปไปไป กูกำลังสิตำข้าวปุ้นกินมึง ไปขึ้นไป อ้าเผื่อย่อเผื่อจะได้เบิ่งนี้ตรงงัว อันนี้ยางมันนะเฮาจะไปไป ไปลูกปะ ยางยางยาง ยางยังว่าทันได้แข็งซ้ำหาก็ออก มาพี่ลูกแดดได้ลูกเอ้ย มามามา ยางมาเดี๋ยวเดี๋ยวยางน้ำก้นเฮาเซยเด้อ มามาไปไป ยางมาลูกมา ยางมาไป ไปอาบน้ำมาเลยเนาะเสือเนาะ ยางมาลูกมา ยางมาลูกไปไปไป พี่พี่พี่ ยางก็ยางมาเองฮอนดอกฮอนดอกลูกเส้นเบิ้งลูกเส้น ลูกเส้น มาพี่ลูกไปไปยางมาพี่ ยางมาลูกยางมา ยางมาพี่ไว้ลูกไว้ แม่มันบ่เลี้ยงเอาซ้ำ แม่ถิ่มหัวลูกมันเป็นแม่หัวสาว บ่สนซ้ำเฮาย่อลูกยังบ่ได้หาย ถิ่มหัวลูกปะลูกอยู่ให้หน้าบ่ลูกขึ้นมาบ่ได้ก็ย่างมาเลยบ่บ่เบิ่งหัวลูก นี่ก็บ่เบิ่งหัวลูกนี่ พุ ก็อยู่คนละทางนมยังบ่ให้ลูกกิน ฮะน้ำหมอว่ามันมีอีกตัวหนึ่งบ่จักเลยแหละฮอนดอกลูกเส้นเฮ็ดใส่น้องเด้อเมื่อนะทุกคนอัปเดตย่อขึ้นมาสีนี่เนาะทุกคนแม่ฮะสีแดงลูกออกมาสีดำเผาลายมือเลยหาก็ออกแนมคอยลงไปเท่านั้นอีกหาบ่เห็นออกบ่เห็นว่าเบ่งบ่เห็นว่าแนวใดเทื่อที่สองกำลังสิตำหมะหุ่งกินตำกิอันนั้นกินผัดว่าเห็นเลียเนาะลูกว่าอ้าวอ้าวหลบนะเห็นไหมมันบ่แข็งแรงทันได้แข็งแรงปานใดพอหาก็ออกเห็นเลียลูกหันว่าแม่ดำตัวนั้นหั้นคันว่าลูกแม่ดำตัวนั้นมันสิบ่เลียว่ะคิดหั้นนะมันสิบ่เลียฮอนดอกเบิ่งฮอนดอกเบิ่งมันสิบ่เลียว่ะคิดน้ำเข้าป้ามันบ่จ้าว่ามันมีอีกตัวหนึ่งบ่มันมีอีกตัวหนึ่งบ่ลงแลลงไปเบิ่งแลลงไปเบิ่งอยู่ไหนาเนาะแลลงไปเบิ่งแล้วบัดนี้เห็นงัวเนาะเออแลน้ำล้นเออแลแลลงไปเบิ่งกับมันก็เลียลูกมันอยู่ไปแน่เบิ่งอีงัวแม่หนึ่งก็เห็นอยู่ตัวดำอ่าว่าออกลูกว่ะไปเบิ่งเอาแล่นขึ้นมาห้องห้องเอ้ยแหละห้องเราแต่อยู่ทงหน้าเราก็บ่ได้ยินเราก็เซ้ยเราก็เบิ่งหนังเซ้ยอยู่เอาแล้ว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 ก็บ่ได้ยินมาห้องอยู่คันน้องก็บ่ได้ยินมาห้องอยู่ไกลๆนี่ก็บ่ได้ยินห้องอยู่คอกไก่นี่ก็ยังบ่ได้ยินจนได้เข้าไปในเรือนไปบอกว่างัวออกลูกจึงว่ากระตือรือร้นเพิ่นจึงออกมาลงไปเบิ่งลงไปจอบแล้วมันเท่าได้เถื่อมื้อนี้เขาจนถามว่าเอ้าคือเอามันลงมาว่าจังซี่ว่ามันสิออกลูกมื้อหน้าค้างไว้จนสามสี่มื้อมันก็บ่ออกจักเทื่อนะก็เลยเอาลงไปเลยสีงามๆทุกคนเลยงัวตัวนั้นลูกตัวนั้นเห็นไหม แต่ว่าสิตำหมะฮงกินหั่นนี่ แล้วเลยซะเศร้าอยากเลยบัดนี้เนี่ยเมื่อยหลายยังค่อยจะไปตำกิน อ่าลูกศิษย์เก่งเก่งลูกศิษย์ ลูกศิษย์ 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 เบิ่ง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 มันจะถึกไหมได้อลูกศิษย์ มา นางเผางัวนะทุกคน โอ้ย เพื่อน้องมันสิย้อนเนาะทุกคน เออเพื่อน้องมันสิออกประมาณสามสี่ชั่วโมงพอแล้ว เอาอุ้มมาได้เอามันเข้าเอามันเข้าอู้มันเข้าอึงมันบ่เข้าได้อค่ะ
ป้ามัน ยันมาครบ
งัวตัวนี้ไผก็มีส่วนหอมเนาะหอนหอมอู้ กูอุ้มมาแต่ไฮหน้าเขาก็เออแหละ อะไรอุ้มทำอิฐกูอุ้มที่สองกูจะ
แม่
เห็นไหม
มาเชิญ
เหี้ย มันอยู่นี่กะลี
ลอดเข้าไป ป้าบันนี้มันก็น้ำแม่มันคอยเห็ดให้มันไหนมันก็เจ็บ
นี่มันเห็นบ่ เห็นบ่
อยู่ยา
มันอันหลังมันนะมันตำมันทั้งบาดเบิด มันตำอันนี้นะมันแหลนเข้าไปที่ไหน แม่มันนะ
มันตำเลยเลยตำคู่มือ
เด้ทั้งบาดเบิดหลังมันนะเลิกเบิด
คอยที่ถึงยังหัวหน่อยเหยียบถึงเนาะ
มันยังโมโออันนี้นะของอันแม่มันดีเด้มันได้จับนี่บ่ ทั้งสิบโมงกลางคืนพอบอกต้น
บ่ได้ ตอนสี่โมงตอนสี่โมงพุ่นหัวแม่มันดีค่ะ
งัวตัวนี้ปะ
ฮะ
งัวตัวนี้พี่เหยียบ
หางมันคือบ่ย้อนค่ะ
ยังบ่ออก ปะ
ใครหูก็คอมเมนต์มาหน่อยเด้อว่าเอาเป็นหยังงัวมันคือบ่ย้อน
มันอัน
อันนั้นน่ะมันหัน
ยังยาตกลงตกลงอีก
ถ้ามันนอนนี่มันได้ อันมันมันบ่นอนเขาอ่ะมันนอนน่ะ